สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาที่เคารพทุกท่านครับวันนี้วันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะครับใกล้ๆ 4 ทุ่มก็มาพูดคุยกันก่อนนอนสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่น้องชาวนารู้สึกจะรออยู่2เงินนะครับ จริงๆแล้ว3เงินนะ แต่ว่าไอ้เงินที่3นี่ ส่วนใหญ่ก็ได้กันไปแล้วแต่ว่ามีหลายคนยังไม่ได้เอาพูดเรื่องเงินที่3ก่อนมันมีอยู่1เงิน2เงินแล้วก็เงินที่3อ้าวเงินที่3ก็คือเงิน ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่สูงสุด 10,000 บาทข้าวนาปีนั่นแหละครับช่วยไร่ละพันนั่นแหละก็ส่วนใหญ่ได้กันไปแล้วแต่ว่ามีกลุ่มชาวนาอีกกลุ่มหนึ่งที่รอนะครับยังไม่ได้เงินแต่ก็จะไม่มากเท่าไหร่นะ ก็คือคนที่ลงทะเบียนปลูกข้าวเสร็จแล้วและ ประชาคมเสร็จแล้วและการตรวจสอบ ผลการลงทะเบียนต่างๆเสร็จสิ้นแล้ว และธกส.และกรมส่งเสริมการเกษตรนี่ก็ทยอยส่งให้ธกส.เป็นรอบเป็นรอบไปแล้วก็ธกส.ก็โอนโดยธกส.ตั้งเป้าว่าก่อนหน้านี้หลายเดือนมาแล้วธกส.เคยออกข่าวมาบอกว่าโอนทุกวันที่3ของเดือนและวันที่18ของเดือนนะครับแต่ว่าก็ยังมีชาวนาอีกจำนวนหนึ่งอาจจะไม่มากเท่าไหร่ ก็ยังรอเงินนี้อยู่ยังไม่ได้เงินนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเงินที่3ที่ชาวนารอเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องติดตามข่าวกันไปเป็นระยะเลยครับระยะนะครับว่าพอถึงวันที่3กับวันที่18ของแต่ละเดือนในคนที่ยังไม่ได้ และ กรมส่งเสริมการเกษตรส่งข้อมูลให้ธกส.แล้วมีการโอนไปบ้างหรือยังนะครับต้องติดตามตรวจสอบด้วยตนเองนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้เงินแล้วก็ รอการโอนอยู่ตรวจเช็คสถานะต่างๆดูนะครับปรับสมุดบัญชีธกส.ดูทุกวันที่3กับวันที่18นะครับคนที่ยังไม่ได้อันนี้เงินที่3นะครับแต่ว่าไอ้2เงินนี่ ที่ขึ้นหน้าจออยู่ขณะนี้นะครับ ที่บอกว่าชาวนารอ2เงินดูท่าทางกินฝืดส่อไปทางแห้วนี่ คำว่าส่อไปทางแห้วนี่รู้สึกจะ บั่นทอนกำลังใจเหลือเกินนะครับคำว่าส่อไปทางแห้วนี่มันมีโอกาสไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็จะได้อยู่แต่ว่ามันไม่แน่ใจมันส่อไปทางแห้วนะครับดูท่าทางกินฝืดกินฝืดยังไงกว่าจะได้นี่รัฐบาลต้องออกแรงพอสมควรนะครับกว่าจะได้นี่เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้ รัฐบาล ยุบสภาไปแล้ว ยุบสภาไปแล้วไม่มีสภาผู้แทนราษฎรประเด็นที่1ผลจากการยุบสภาทำให้ รัฐบาลนี่เป็นรัฐบาลรักษาการไม่ใช่รัฐบาลตามปกติ คำว่ารักษาการคืออะไรคือปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะรัฐบาลไปเรื่อยๆจนกว่าการเลือกตั้งจะแล้วเสร็จและ มีรัฐบาลชุดใหม่ รัฐบาลชุดรักษาการนี้จึงจะหมด หน้าที่ลงไปเพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ก็ต้องรักษาการพอรักษาการ รัฐบาลนี่ มีอำนาจบางอย่างทำไม่ได้ก็คือคณะรัฐมนตรีจะไม่สามารถอนุมัติงบประมาณงบกลางมาจ่ายโครงการต่างๆได้นะครับ หากโครงการใด จำเป็น จำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันจำเป็นมากๆไม่ทำไม่ได้อันนั้นถ้ารัฐบาลอยากจะทำก็จะต้องขอความเห็นไปยังกกต.พอกกต.เห็นชอบด้วยจึงจะนำเรื่องเหล่านั้นเสนอครม.และครม.อนุมัติงบกลางได้นะครับ นี่แหละมันติดขัดอยู่ตรงนี้ชาวนารอสองเงินเนี่ยมันติดขัดอยู่ตรงที่คณะรัฐมนตรีไม่มีอำนาจอนุมัติงบกลาง เพราะนั้นมันจึงส่อไปทางแห้ว ที่จะไม่ได้นะครับ แต่ถ้ารัฐบาลออกแรงทำจริงๆมันก็จะได้อยู่แต่ว่ามันเกิดนานและกินฝืดพอสมควรนะ ประเด็นสองเงินมีอะไรบ้างครับ เงินที่หนึ่งครับ เงินนาน้ำท่วมครับ เงินนาน้ำท่วมที่พี่น้องรอกันอยู่ขณะนี้แหละ ที่พี่น้องบอกว่าไปลงทะเบียนรับเงินนาน้ำท่วมมาไปแล้วไร่ละ 1,340 บาทนี่แหละและมีการประชาคมเสร็จสับ นะ หลังจากประชาคมเสร็จสับมานานแล้วเรื่องเงียบหายไปเลยตอนนี้ไม่มีข่าวอะไรเลยทั้งนั้นนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่ามีพี่น้องเกษตรกรชาวนาเนี่ยไปถามสำนักงานเกษตรอำเภอของท่านดูแล้วนะครับบางคนก็ถามสำนักงานเกษตรจังหวัดดูก็ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่ทางสำนักงานเกษตรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดบางจังหวัดเขาบอกว่ายังอยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานอยู่ให้รอทำนองนี้ครับ ทีนี้พออยู่ในขั้นตอนการดำเนินงานอยู่นี่ให้รอนี่ ถามว่าจะได้ไหมจะกินฝืดยังไงหรือสอบไปทางแห้วยังไงก็คือตอนนี้นะครับ เรื่องมันน่าจะอยู่ที่กรมส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรกำลังดำเนินการรวบรวมรายละเอียดอยู่ถ้าเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วว่า ทั่วทั้งประเทศนี่ มีเกษตรกรลงทะเบียน ถูกต้องตามขั้นตอนแล้วกี่รายผ่านการประชาคมต่างๆมาแล้วกี่รายผ่านการพิจารณาของระดับอำเภอจังหวัดพิจารณาเห็นชอบมาแล้วกี่รายแล้วก็ส่งเรื่องไปกรมส่งเสริมการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรก็ต้องรวบรวมทั้งประเทศว่า มีเกษตรกรกี่รายจะได้รับการช่วยเหลือนี้ และเป็นจำนวนกี่ไร่ไร่ละกี่บาท ก็จะเห็นตัวเลขงบประมาณออกมาพอเห็นตัวเลขงบประมาณออกมา ว่ากี่ล้านนะ กี่พันล้านอะไรทำนองนี้แหละ กรมเสริมการเกษตรก็ต้องไปดูงบประมาณว่ากรมเสริมการเกษตรมีงบประมาณปกติที่พอจะจ่ายได้หรือเปล่า ถ้ามีงบประมาณปกติที่พอจะจ่ายได้ก็เขาจะใช้งบประมาณของกรมส่งเสริม กรมเสริมการเกษตรนี่ที่งบปกติที่รับจัดสรรจากรัฐบาลเนี่ยจ่ายมันก็จะจ่ายได้แบบนั้นนะแต่ถ้างบประมาณปกติของกรมเสริมการเกษตรมันไม่พอจ่าย ถ้าไม่พอจ่ายทำไง ก็ต้องเสนอเรื่องไปยังรัฐบาล เสนอเรื่องไปยังกระทรวงเกษตร กระทรวงเกษตรก็จะต้องนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.เพื่อให้ครม.อนุมัติงบประมาณแต่ขณะนี้ รัฐบาลเป็นรัฐบาลรักษาการ ถ้าจะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมครม.แล้วให้ครม.อนุมัติงบประมาณครม.ไม่มีอำนาจอนุมัติงบประมาณนานมันก็กินฝืดสิแบบนี้ พอกินฝืดแล้วทำไงก็ต้องไปดูความจริงใจของรัฐบาลว่า ถ้ากรมเสริมการเกษตรเขาส่งเรื่องไปยังเจ้ากระทรวงก็คือรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรนี่ แล้วพอรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเอาไปปรึกษานายกเอาไปปรึกษารัฐบาลแล้วนี่ ถ้ารัฐบาลจริงใจจะทำจะช่วย ไร่ละ 1,340 บาทนี่นะ ระหว่างนี้เป็นรัฐบาลรักษาการอนุมัติงบประมาณไม่ได้ก็จะต้องเสนอเรื่องไปยังกกต.ก่อน ถ้ากกต.เห็นว่า มันไม่ขัด มันจำเป็นและมันจะไม่ทำให้การเลือกตั้งได้เปรียบเสียเปรียบ กกต.เขาอาจจะเห็นชอบด้วยถ้ากกต.เห็นชอบด้วยเรื่องก็จะตีกลับมายังรัฐบาล กระทรวงเกษตรก็จะนำเรื่องเสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้ครม.อนุมัติต่อไปซึ่งกว่าจะเป็นอย่างนี้ถามว่ากินฝืดหรือเปล่าฝืดสิครับเพราะว่าถ้ากกต.เขาไม่เห็นด้วยนี่ ถ้าเขาไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันอยู่ในช่วงเลือกตั้งแล้วเกิดรัฐบาลมาอนุมัติงบประมาณแล้วแจกจ่ายพี่น้องไปเนี่ยมันจะเป็นการ ทำให้ได้เปรียบเสียเปรียบในการเลือกตั้งหรือเปล่านะกกต.เขาต้องคิดดีๆถ้ากกต.เขาคิดดีแล้วว่าไม่สมควรจะทำ ก็แห้วไปครับเงินไร่ละ 1,340 บาทก็จะไม่ได้ แต่ถ้ากกต.เขาเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ ชาวบ้านชาวนาได้รับภัยพิบัติจาก น้ำท่วมอะไรประมาณนี้นี่มันเป็นเรื่องจะต้องช่วยเหลือ นะมันไม่ทำให้ได้เปรียบเสียเปรียบการเลือกตั้งหรอกถ้าเขาเห็นชอบด้วยถ้ารัฐบาลเสนอเรื่องไปกกต.เห็นชอบด้วยนะครับกกต.เห็นชอบด้วยก็จึงจะนำเรื่องเข้าครม.อนุมัติงบประมาณได้นี่มันก็จะ กว่าจะได้ก็ต้องกินฝืดมีขั้นตอนมากมายหลายหลายขั้นตอนเพราะอะไรครับก็เพราะว่า ขณะนี้ยุบสภารัฐบาลไม่มีอำนาจอนุมัติงบประมาณมันก็ดูท่าทางจะกินฝืดแบบนี้แหละครับและมีแนวโน้มส่อไปทางแห้วด้วยแห้วคืออะไรครับ แห้วก็คือไม่ได้เลยนะก็มีอาการส่อแบบนี้เหมือนกันนะครับอันนี้เงินที่1คือเงินไร่ละ 1,340 บาทก็เป็นทำนองนี้แหละครับเรื่อง ส่วนเงินที่2ล่ะที่บอกว่ารออยู่นี่เงินอะไร ก็ชาวนานาปรังนี่แหละนะโดยปกติแล้วนี่ปลูกข้าวนาปีเกี่ยวข้าวเสร็จ จากนั้นก็จะเริ่มทำนาปรังกัน ก่อนหน้านี้รัฐบาลบอกว่าจะมีการ ให้พี่น้องชาวนาเนี่ยลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังลง โดยจะให้ไปปลูกพืชเศรษฐกิจอื่นปลูกพืชหลังนาแทนใครที่เข้าร่วมโครงการ จะได้เงินไร่ละ 2,000 ครัวเรือนละไม่เกิน10 ไร่สูงสุด 20,000 บาทเป็นไง ก็จะลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังลงประมาณ1 ล้านไร่ถามว่า1 ล้านไร่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ก็ไร่ละ 2,000 ถ้าล้านไร่ก็ 2,000 ล้านนะสิ 2,000 ล้านเอางบจากไหนล่ะงบกลางครับงบประมาณงบกลางแล้วทีนี้มันดูท่าทางจะกินฝืดยังไงส่อแห้วยังไงก็เหมือนกับไร่ละ 1,340 น้ำท่วมนี่แหละตอนนี้เรื่องนี้ยังไม่ได้เข้าที่ประชุมครม.แล้วก็ยุบสภาไปแล้วพอยุบสภาไปแล้วเกิดอะไรขึ้น คณะรัฐมนตรีไม่มีอำนาจอนุมัติงบกลางนั่น เกิดอะไรขึ้นครับดูท่าทางชาวนาจะกินฝืด โครงการนี้มีโอกาสแห้วไปเหมือนกันเพราะว่า ก่อนรัฐบาลจะทำนี่ ก็จะต้อง เสนอไปยังกกต.ก่อนให้เห็นชอบถ้ากกต.เห็นชอบจึงจะทำได้แล้วก็นำเรื่องเข้าครม.และครม.อนุมัติงบกลางก็จะดำเนินโครงการนี้ได้ก็จะได้เหมือนกันแต่กินฝืดครับ แต่ถ้าเสนอเรื่องไปกกต.แล้วกกต.ไม่เอาด้วยมันอยู่ในช่วงเลือกตั้งมันจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันนะเพราะว่าถ้ามีการแจกเงินไปให้ชาวนานี่ล้านไร่ไร่ละ 2,000 มันก็เป็น 2,000 ล้านก็มีชาวนาหลายรายได้รับเงินพอได้รับเงินปุ๊บมันเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบกันในการเลือกตั้งหรือเปล่ากกต.เขาต้องคิดให้ดีพอกกต.เขาคิดว่ามันไม่เหมาะสมเขาก็อาจไม่ให้ทำพอไม่ให้ทำเป็นไง ก็ส่อไปทางแห้วนะสิครับแบบนี้สรุปเงินชาวนา 1,340 บาท น้ำท่วม2เงินนะอันที่2เงินปลูกพืชหลังนาคนที่จะไม่ปลูกข้าวนาปัง ดูท่าทางจะกินฝืดครับ กินฝืดคือถ้ารัฐบาลทำอย่างเต็มที่แล้วกกต.เขาเห็นชอบด้วยมันจึงจะได้เงินเหล่านี้นะครับแต่ถ้ากกต.เขาไม่เห็นด้วยก็แห้วครับทั้งหมดคือชาวนารอ2เงินก็นำมาพูดมาคุยกันไว้เพียงเท่านี้และต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วรัฐบาลจะ เสนอเรื่องไปยังกกต.ให้เห็นชอบด้วยหรือเปล่าและครม.อนุมัติเมื่อไหร่ต้องติดตามกันต่อไปหรือว่าจะแห้วไปเลยก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปเราก็จะติดตามข่าวมาเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะกันต่อไปครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ